สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มก็พามาดูผ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ระหว่างรออีกร้านหนึ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผ้าตัวขายดีของเรากันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับกล้องก่อนนะ แป๊บนึง ค่ะ ลายนี้ก็จะเป็นลายที่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรุ่นต่อไปนะคะ เอาไปแล้วสามสีนะคะ น่าจะมีสีน้ำตาลทองขายดีนะคะ แล้วก็สีม่วง แล้วก็อีกอันนึงจำไม่ได้ว่าเอาสีอะไรไปนะคะ แต่ว่าเขามีเจ็ดสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงเห็นชัดไหมเอ่ย เห็นในกล้องไม่ม่วงเนาะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะสำหรับลายโซ่ เดี๋ยวแบบหนึ่งนะ นี่นะคะ ลายนี้เปรี้ยวมากเลย เดี๋ยวรอขึ้นตัวมาให้ดูนะคะ แล้วก็เขามีสีเงิน แล้วก็เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายโซ่ แล้วก็ตัวนี้สีแดง สีแดงลายโซ่ เปรี้ยวมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวนี้กันนะคะ เป็นล็อตต่อไป เดี๋ยวให้ดูลาย ก็ลายอีกอันหนึ่งที่ว่าจะทำน่าจะเป็นขนนกค่ะ ลายนี้จะมีลักษณะเป็นขนนกแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเจ็ดสีเหมือนกันนะคะ สีเขาก็คือเหมือนกันเลย ก็คือมีน้ำตาลทอง เขียวแดงม่วง ชมพูเทา ชมพูนะคะ นี่ลายนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
โอเคโอเคเพราะว่าลูกค้ามัน
อันนี้ ลายขนนกนะคะ
อ๋อโอเคโอเคได้
นี่ลายน้ำตาลทอง สีน้ำตาลทองก็สวยนะคะ ลายขนนกนี่ลายเปรี้ยวนะเนี่ย สวยจัง นี่นะคะ ก็ สีเขียวค่ะ ผ้านุ่มมากนะคะ ผ้ารุ่นนี้ก็คือแบบอยากทำทุกลายเลย เพราะว่าลายสวยแล้วก็ ลายแบบผ้ามันนุ่มลูกค้าโอเคกับผ้ามากค่ะ มีเลื่อมแต่ว่าก็คือไม่คันเลยนะคะ ตัวนี้ ลายขนนก แล้วก็ยังจะมีลายนี้อีกนะคะ เดี๋ยวก็จะรอขึ้นถัดๆไป วันนี้ก็มาดูมาซื้อผ้าไปเติมนะคะ ให้ลูกค้าบางรุ่นก็ผ้าหมดแล้ว อันนี้จะเป็นลาย อี พี ยี่สิบสอง นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีม่วง นะคะ นี้ก็เป็น อี พี ยี่สิบสอง ของเรานะคะ แต่เป็นสีเขียว สำหรับลูกค้าที่อยากได้แบบ อี พี ยี่สิบสอง ลายดอก อี พี ยี่สิบสอง แต่อยากได้สีเขียวก็นี่นะคะ แล้วก็สีเทา อันนี้เรามีขึ้นแล้วให้ดูนะคะ อี พี ยี่สิบสอง สีน้ำเงินสวยนะ ใกล้หมดแล้วด้วย